สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันพุธที่ 18 ธันวาคม 2562 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญ ลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์ โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
ผมโคตรแอ็คทันข่าว Liverpool ครับ
ครับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ วันนี้หัวข้อของเราตามคำเรียกร้องเลย
อืม
นะครับ เราจะมาเจาะหนึ่งในนักเตะที่เข้าใกล้การเป็นนักเตะใหม่ของ Liverpool
ใช่ครับ
นะครับทาคูมิ มินามิโนะนะครับดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่น
อืม
รายงานข่าวล่าสุดเนี่ยบอกว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนของการบินมาเข้ารับการตรวจร่างกายกับทีมแพทย์ของสโมสร Liverpool แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
วันนี้ด้วย
วันนี้ด้วย
คือถ้าใครมาดูย้อนหลังอาจจะเป็นมาดูวันพฤหัสวันศุกร์บางที
อาจจะเปิดตัวไปแล้ว
อาจจะยังไม่ถึงเปิดตัวแต่อาจจะตรวจร่างกายผ่านแล้ว แล้วต้องรอตลาดเปิดในเดือนมกราคม
นะครับถึงจะเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการได้
ใช่ครับ
แล้วอันนี้มันชัวร์ด้วยเพราะว่าสื่อดังรายงานหมดเลยเทเลกราฟสกายสปอร์ตบอกว่าตรวจวันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการชูเสื้อ1
ครับ
มกราคมเลย
ก็เรียกได้ว่าจ่อที่จะเป็นนักเตะเอเชียที่แบบพูดได้เต็มปากว่าเป็นเอเชียคนแรกของ Liverpool คือที่ผ่านมาจะมีฉลับไปออสเตรเลียฉลับไปอิสราเอลที่แบบมันก้ำกึ่งยังไม่ใช่
แฮร์รี่คิว
ครับอันนี้คือญี่ปุ่นคนแรกเลย
ใช่
นะทีนี้เราจะมาเจาะนะครับเรื่องราวที่น่าสนใจว่าถ้าเกิดว่าเซ็นมาแล้วจริงๆเนี่ย
ครับ
Liverpool จะได้อะไรจากนักเตะรายนี้กันบ้าง
อืม
นะครับเราจะแยกเป็นประเด็นไปเลยนะเริ่มที่ประเด็นแรกนะครับราคาค่าฉีกสัญญาเนี่ยโอ้โหราคาย่อมเยาวมากครับ 7.25 ล้านปอนด์เป็นจำนวนที่ Liverpool สามารถเสี่ยงได้และก็มีโอกาสขายอย่างน้อยถ้าฟอร์มไม่ดีก็สามารถขายในราคาเท่าทุนหรืออนาคต work เนี่ยอาจจะทำกำไรได้
อืม
ครับซึ่งผมว่าโดยส่วนตัวนะครับของผมคิดว่าราคา 7.25 ล้านปอนด์เนี่ยจริงๆมันไม่ได้ถึงกับถูกแล้วก็แพงถ้าเทียบกับแบบว่าถ้าคนไม่ได้ตามเลยก็จะมองว่าเอ๊ะก็นักเตะญี่ปุ่นคนนึงประมาณ7ล้านปอนด์ก็ประมาณนั้นก็พอแล้วแต่ว่าบังเอิญมันผ่านการเล่นสายตากับแฟนบอล Liverpool มาแล้ว
อืม
นั่นคือเกมแชมเปี้ยนลีกที่เจอกัน2นัด
ครับ
แล้วเห็นเลยว่า แข้งญี่ปุ่นคนนี้ มันน่าลงทุนกับเม็ดเงินแค่นี้มันแทบจะเหมือนได้ฟรี
ครับ
นะ
คือก็เหมือนที่เราบอกไปว่า 7.25 ล้านปอนด์เนี่ยตีเป็นค่าเงินสมัยนี้ถูกมากนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณซื้อมาเล่นอยู่ในเกณฑ์อ่ะโอเคก็อาจจะมาเป็นตัว rotation ก็ได้
อ่า
ถ้ามาถึงเล่นดีมากเหมือนกับที่ชินจิคางาวะเคยแจ้งเกิดกับเจอร์เก้นคล็อปมาแล้วก็จะเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่ามากๆหรือ
แล้ว อืม
ต่อให้เล่นไม่ดีอ่ะ
อ่า
อนาคตถ้าจะปล่อยอ่ะ
ครับ
ผมว่ามันก็คงไม่ต่ำกว่า 7.25 ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสเซ็นสัญญากับนักเตะในราคาแค่นี้
ครับ
ผมมองไม่เห็นมุมที่มันจะรู้สึกว่าเสียดายในการเซ็นสัญญากับมินามิโนะเลย
อืม นะครับคือโอกาสที่จะเรียกว่าเป็นดีลที่ล้มเหลวเนี่ยมีน้อยมากเพราะว่าลงทุนถูก
อืมอืม
ใช่ใช่แต่ว่าที่ผมจะพูดอีกจุดหนึ่งตะกี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าลิเวอร์พูลเพิ่งปล่อยนักเตะดาวรุ่งอย่างไรอันเคนไปเมื่อซัมเมอร์
อืม
อืม
ราคา7 ล้าน
อื
อืม
เท่ากับว่า
ม
เงินที่ได้จากตรงนั้นน่ะสามารถเอามาซื้อตรงนี้ได้ในแบบในราคาที่เท่ากันใกล้ๆเคียงกันเลย
พอดีกันเลย
นะครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราลองไปสืบประวัติดูเส้นทางการค้าแข้งถือว่ามินามิโนะเป็นหนึ่งในนักเตะญี่ปุ่นที่ผลงานพัฒนาขึ้นในแต่ละปี
ครับ
นะครับเรื่อยๆเลยนับตั้งแต่อยู่กับเซเลโซโอซาก้าในศึกเจลีกของญี่ปุ่น
อืม ครับ
นะจนกระทั่งย้ายมาอยู่กับซัลบวร์กนะครับผลงานดีขึ้นตามลำดับโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่มินามิโนะมีค่าเฉลี่ยผลงานที่ไม่ธรรมดาเลย
ใช่ครับก็เขาบอกงี้ครับว่าฝีเท้าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่ย้ายมาจากเซเรโซโอซาก้า
อืม
ราคาล้านเดียวเท่านั้น
อืม
1 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ ซีซั่นแรกอาจจะยิงไม่เยอะนะครับในลีกยิงไป3ลูกแต่ว่าซีซั่นแรกนั่นคือมาตอนครึ่งซีซั่นหลัง
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยในทุกๆปีก็จะยิงเกินหลัก10ลูกตลอดเลยนะครับและโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยนะครับ เพิ่งผ่านไป14เกม นะครับในลีกยิงไป5แอสซิสต์ไป6
อ
แล้วถ้าเกิดนับแบบรวมทุกถ้วยทุกรายการเนี่ยซีซั่นนี้22
ืม
นัดยิงไปแล้ว 9 ลูก
ครับ
ดูทรงแล้วยังไงซะปีนี้ยิงเป็นเลข 2 หลักแน่นอน
ใช่ครับ
และถ้าเกิดปีนี้เป็นเลข
อืม
2 หลักเท่ากับว่ารวมทุกรายการเนี่ยเขาจะยิงเป็นเลข 2 หลักให้เรดบูลซัลบวร์ก 5 ซีซั่นติดต่อกันเลยนะ
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับแล้วก็กับทีมชาตินี่ก็เป็นตัวหลักของทีมชาติญี่ปุ่นในชุดนี้เลย
ถูกต้อง ในยุคใหม่
เออ
22 เกม
ครับ
ยิงได้11ประตูเป็นค่าเฉลี่ยแบบครึ่งหนึ่งจากจำนวนลงเล่นพอดีไม่
ก็
โอ
ธรรมดานะ
้
2 นัดต้องมีสักลูกนึง
อ่า
เออ
คิดเป็นค่าเฉลี่ย
ใช่
ครับกับการลงเล่นให้กับทีมชาติที่นานๆจะมีโปรแกรมลงแข่งสักทีเนี่ย
ครับ
อืม
นะถือว่าทำประตูได้น่าพอใจเลยนะครับอันนี้คือเรื่องราวของเส้นทางเรื่องราวของผลงานที่มีพัฒนาการขึ้นในทุกๆปี
ครับ
ใช่
นะครับก็ไม่แปลกที่ทำไมลิเวอร์พูลถึงตัดสินใจจะลองเสี่ยงดู
ครับ
นะทีนี้เข้าสู่ประเด็นถัดมานะครับน่าจะเป็นผลผลิตที่เข้ากับระบบการทำทีมของเจเก้นคล็อปเพราะว่าคนที่เป็นคนที่การันตีให้คือลาฟลังนิก นี่เขาบอกว่าเป็นคนเซ็นรับประกันเลย
ครับราฟ รังนิกเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นคนสนิทของเจอร์เก้นคล็อปเคยร่วมงานกันตอนที่อยู่ดอร์ทมุนด์แล้วก็คือทุกวันนี้ยังมีติดต่อสื่อสารกันตลอดแล้วแบบ
อืม
อืม
คงคุยกันนอกรอบยังได้เลยด้วยซ้ำ
ครับ
รังนิกเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตเองเลยนะครับว่าการันตีเลยว่ามินามิโนะเนี่ย เข้ากับสไตล์ที่เจอร์เก้นคล็อปชอบแน่นอน
อืม
นะครับหนึ่งเลยนะครับ มินามิโนะมีสไตล์การเล่นที่แบบเป็นพวก proactive
อืม
ชิงจังหวะตัดสินใจทำก่อนจะเกิดผล
ใช่เจนคล็อปชอบนักเตะสไตล์นี้ ชอบคนที่เล่น pressing สูงได้ counter attack ได้นะครับ หรือว่า ยามได้บอลกลับมาครองก็พยายามเล่นเกมสวนกลับเร็ว อะไรลักษณะนี้
อืม
ซึ่งเขามองว่ามันมีเนี่ยมันเป็นผู้เล่นในสไตล์ที่คล็อปชื่นชอบอยู่แล้ว
อืม
และที่สำคัญโบ๊ทนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอร์เก้นคล็อปซื้อผู้เล่นที่มีความเกี่ยวโยงกับราล์ฟ รังนิกดูแลทีมอยู่
นี่เราไล่เรียงไปทีละคนเลยนะ
อืม
เพราะว่านาบีเกตาก็เคยร่วมงานกับราฟลัมนิกในฐานะเทรนเนอร์
ครับ
อืม
ซาดิโอมาเน่ก็เคยร่วมงานกับราฟลังนิกตอนที่ราฟลังนิกเนี่ยเป็นผอ.ของซัลบวร์ก
ครับ
อืม
โชเอลมาติปก็เคยร่วมงานตอนที่คุมชาวเก้โรเบโตฟิมิโน่ก็ตอนคุมฮอฟเฟนไฮม์
ใช่
<laughs>
<laughs> เท่ากับว่าถ้าเกิดเซ็นสัญญากับมินามิโนะมาเนี่ย5คนเลยนะ
ครับ
เหมือนเจอร์เก้นคล็อปอาจจะรู้สึกแบบนี้ไหมว่าถ้าคนนี้การันตีให้แล้ว
อื ม
โอกาส 70-80% รุ่ง
อ่า คือเป็นคนที่มีปรัชญาการทำทีมเหมือนกัน
<laughs>
เนี่ยในชื่อที่ว่ามาเนี่ยมีแค่เกอิต้าที่ยังต้องปรับตัว
อ่า ใช่
ส่วนที่เหลือทั้งซาดิโอมาเน่มาติปฟิมิโน่พิสูจน์ให้แฟนบอลเห็นหมดแล้ว
อืม เออ
ถูกต้อง
ครับคือลิเวอร์พูลมีทีม scout ของตัวเองแน่นอนเขาต้องส่งทีม scout ของสโมสรไปตามติดตามดูฟอร์มนักเตะอยู่แล้วนะแต่เหมือนกับลังนิกเนี่ยทำหน้าที่เป็น pre-scout
<laughs> คือถ้ารังนิกว่าดีเจอร์เก้นคล็อปก็เชื่อว่าดี
<laughs> เออ ถูกต้องนะครับคือมันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันในเมื่อคล็อปไว้วางใจลังนิกนะครับแล้วก็เชื่อว่านักเตะคนนี้น่าจะเข้ากับระบบของเจอร์เก้นคล็อปนะแต่เราก็ยังไม่สามารถตอบได้
อ่า
ครับ
นะต้องลองมาเล่นจริงๆก่อน
แค่ดูในพื้นฐานอะ
อืม
รังนิกเขาก็มองว่าเอ้ยมันเข้ากันในพื้นฐานเบื้องต้นแต่จริงๆแล้วมันก็ต้องมาปรับตัวแหละ
อืม
อันนี้ผมว่า double การันตีเลย
อืม
ราฟลังนิกดูมาให้แล้ว
ครับ
เจอเล่นคอปนี่เห็นด้วยตา
อ่า
เออ
ตอนเจอกับลิเวอร์พูลมาเอง
ครับ
ถูกไหมครับผมว่ามันอยู่ใน
อืม
อ่า
กระบวนการที่มั่นใจหลายๆส่วน
ใช่
อืม
ลิเวอร์พูลถึงรีบเซ็นสัญญาคนนี้
ใช่บางคนสงสัยว่าราฟรังนิกปัจจุบันทำงานอะไรก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้อำนวยการของสาขาใหญ่ของเรดบูลซึ่งเรดบูลก็ไม่ได้มีทีมเดียว
อืม
มีหลายทีม
ใช่
คือตอนนี้ขึ้นไปเป็นหัวเรือใหญ่แล้ว
ครับ
ครับดูแลหลายสโมสรใน
ใช่
ใช่ครับ
เครือ
ใช่
นะครับแล้วก็ประเด็นต่อมาทางสกายสปอร์ตนะครับเขาออกมาทำบทวิเคราะห์เลยเขาบอกว่าจุดหนึ่งเนี่ยไม่รู้หรอกว่าจะเข้ากับแท็กติกยังไงแต่เรื่องของวิธีการเล่นหรือว่าตำแหน่งที่มินามิโนะสามารถเล่นได้เขาบอกว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ซึ่งจุดเนี้ย เจเก้นคล็อปชอบแน่นอน
เขาบอกว่ามินามิโนะเนี่ยเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์แล้วก็3ตัวรุกข้างหน้าด้วย
อืม
ซึ่งดูได้จากกราฟิกอันนี้ของ Sky Sport นะครับเป็นกราฟิกใน UEFA Champions League ฤดูกาลนี้
ครับ
จุดจุดจุดสีน้ำเงินเนี่ยคือการสัมผัสบอล
อ่า
จะเห็นเลยว่าเขาสัมผัสบอลทั่วสนามเลยนะครับ
ใช่
แล้วสถิติเนี่ยเล่นไป6นัดยิง2แอสซิสต์3สร้างโอกาส12ผ่านบอลทั้งหมด199 ครั้ง
ครับ
อืม
ก็เห็นได้ชัดว่าเขามีความครบเครื่องอยู่ในตัว
ใช่ก็อย่างที่โบ๊ทบอกมานะครับก็คือ ในบทวิเคราะห์เขาเขียนเลยนะครับสามารถถอยมาเล่นมิดฟิลด์ได้ด้วย
อืม
มิดฟิลด์ตัวรุกก็เล่นอยู่เป็นประจำแล้วปีกก็เล่นมาแล้วด้วยคือถ้ามองในแค่ว่าตำแหน่งที่สามารถเล่นได้หลากหลายเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันสามารถ มาอุดหรือมาช่วยตำแหน่งที่ขาดของลิเวอร์พูลได้ถ้าเกิดว่าในอนาคตโรเบโตฟิมิโน
อืม
อืม
ซาดิโอมาเน่หรือว่าซาร่าใครเจ็บใครป่วยตัวมันขาดขึ้นมา ก็สามารถทดแทนตรงนี้ได้เหมือนกัน
มันทำมาผมนึกถึงตอนซัมเมอร์เลยที่ลิเวอร์พูลเอ็กโคเคยบอกว่าเจอเก้นคล็อปอยากได้ตัวรุกที่สามารถเล่นได้อเนกประสงค์
อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไปตามข่าวพวกติโมแวร์เนอร์พวกนั้นใช่ไหมแต่ก็ไม่มีการเซ็นสัญญา
ครับ อืม
อันนี้ผมว่าชัดผมว่าเป็นการซื้อมาแล้วถ้าเกิดว่าฟิมิโน่ false nine เจ็บก็จับเล่นได้
อืม
หน้าซ้ายซาดิโอมาเน่ทำไมพร้อมโอเคยังมีดีวอกโอริกี้แต่ถ้าเกิดโอริกี้ไม่พร้อมด้วยเขาก็เล่นได้ฝั่งขวาแทนโมฮัมเหม็ดซาร่าก็เล่นได้
อืม
กองกลางมิดฟิลด์ CM หรือว่า CAM Attacking Midfield ก็เล่นได้เหมือนกัน
หรือถ้าตอนนี้ช่วงหลังลิเวอร์พูลมีการปรับไปเล่น 4-2-3-1 บ้างในบางนัด 2-3 นัดแล้ว
ครับ
ก็เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้เหมือนกัน
อืม
คือด้วยบทบาท
ครับใช่ใช่
ณตอนนี้
นะมาดูอีกหนึ่งกราฟิกของทาง Sky Sport นะครับเขาชี้ให้เห็น Heat Map นะหรือว่าเนี่ยคลื่นความร้อนนะในเกมของมินามิโนะที่เจ้าตัวเนี่ยเคลื่อนที่ไปบริเวณในสนามนะครับชี้ให้เห็นว่าการเล่นของเขาเนี่ยครบเครื่องอย่างที่หลายๆคนคาดการเอาไว้
ต้องอธิบายแบบนี้แล้วกันภาพที่แล้วเราให้ดูการสัมผัสบอล
ครับ
แต่อันเนี้ยให้ดูการ heat map คือส่วนที่เขาอยู่เยอะเป็นพิเศษ
จะวิ่งจะยืนอยู่กับที่ถ้ายืนอยู่กับที่หรือวิ่งตรงนั้นบ่อยๆก็จะเข้มสว่างหน่อย
สว่างหน่อยสว่างหน่อย
อืม
ก็จะเห็นว่าเฮ้ยตรงแดนบนเนี่ยมันเยอะมาก
มิดฟิลด์ตัวรุกเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างเหมาะกับการเป็นผู้เล่นเชิงรุกโดยธรรมชาติ
อืม
และอีกหนึ่งสิ่งที่สกายสปอร์ตทำมาดีมากคือทิศทางการผ่านบอล
ครับ
นักเตะบางคนน่ะให้สังเกตกราฟิกอันขวานะครับบางคนจะเป็นสไตล์แบบผ่านไปทางซ้ายผ่านไปทางขวาแล้วก็ส่งกลับหลังอันนี้ค่อนข้างเยอะแต่จะเห็นได้ชัดว่ามันมีอันที่ผ่านขึ้นด้านหน้าเยอะมากเหมือนกัน
ผ่านคืนหลัง ครับคือตรงที่เป็นกราฟมันจะเป็นแท่งๆใช่ไหมครับถ้า
อืม
อืม
สีขาวเข้มอ่ะคือผ่านบอลสำเร็จถ้าเป็นแบบสีแบบเจือๆหน่อยที่อยู่ปลายๆอันนั้นคือผ่านบอลไม่สำเร็จ
ครับ
อืม
คือโอเคผ่านบอลขึ้นหน้าไม่แปลกที่จะ ไม่สำเร็จครึ่งหนึ่ง
คือ ผ่านบอลขึ้นหน้ามันยากกว่าผ่านออกข้างกับผ่านขึ้นหลังอยู่แล้ว
ใช่ก็เลยเราเห็นว่ามันไม่สำเร็จประมาณครึ่งหนึ่ง
อืม
แต่อย่างน้อยๆมันเห็นถึงความพยายาม
อืม อืม
ว่าเขาเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์เกมจริงๆ
ใช่
อืม
เน้นผ่านบอลขึ้นหน้าไอ้กราฟิกเนี่ยเขาเรียกว่า passing zone
อื
นี่แหละจะ
ม
น่าจะเข้ามาช่วยในเรื่องของ มิติในการสร้างสรรค์เกมรุกให้กับลิเวอร์พูลได้ด้วย
ครับ
คิดว่าแบบนั้น
อืม
อืม
อืมนะครับจุดนี้น่าสนใจนะจากนั้นครับมาดูภาพการจบสกอร์ของมินามิโนะกันบ้างเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่จบสกอร์ได้ในหลายๆมุมของประตูเนี่ยสังเกตจุดการยิงแต่ละจุดนะครับคือเขาเคลื่อนย้ายไปหมดเลย
ครับ ใช่แล้วส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในกรอบด้วย
อ่า
อืม
ก็อย่างที่สกายสปอร์ตเขาอธิบายไว้ว่าหลายๆครั้งทาคุมิมินามิโนะไม่ใช่แค่เติมเป็นเส้นตรงเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกธรรมดา
อืม
อืม
บางครั้ง จะมีวิ่งสลับแล้วอ้อม overlap ทางซ้ายด้วย เราจะเห็นว่า
อืม
มีช็อตที่ยิงในกรอบทางฝั่งซ้ายประมาณ 5 ครั้งด้วยกัน
อืมอืมอืม
อันนี้นี่เฉพาะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ครับผม
ที่เรานำมาให้ดูในทุกๆกราฟอันนี้
จาก ทั้งสองรูปนะครับทำให้เราได้เห็นอะไรบ้างนะหนึ่งเลย เขาเป็นคนที่มีทักษะในการจ่ายบอลได้
อืม
นะสร้างสรรค์เกมให้เพื่อนและที่สำคัญคือเข้าไปหาโอกาสจบสกอร์ได้ด้วย
อืม
ครับ
นะครับอันนี้คือ2รูปที่ทาง Sky Sport ทำมานะ
ครับ
อีกหนึ่งภาพ
ภาพสุดท้าย
มาดูการจ่ายสำคัญให้กับเพื่อนหรือว่า key pass ต่างๆเนี่ยครับก็บอกว่าจ่ายได้ทุกรูปแบบเลย
ใช่แล้ว
อืม คือถ้าเป็นดาวเนี่ยคือจ่ายและเพื่อนยิงประตูได้เลย
อืม
ถูกไหมถ้าเป็นวงกลมเนี่ยคือจ่ายและเพื่อนได้ลุ้นจบสกอร์แต่ไม่เข้า
ครับ
จริงๆมันสังเกตดีๆมันจะมีคำว่า hard กับ easy ด้วยนะ
อืม
คือถ้าเกิดว่ายิ่งสว่างไปทางสีเหลืองแสดงว่าลูกนั้นจ่ายยากมากเลยนะ
โอ้โห
ใช่
และดูสีเหลืองพึบพับเลยเห็นไหม
ใช่
เออ
แล้วเป็นเขามีเส้นให้ด้วยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับจะมีเป็นเส้นขาวๆบางๆนั่นคือทิศทางการจ่าย
ครับ
ครับ
ผมว่าเห็นในทิศทางการจ่ายเป็นแนวลึกลงไปเนี่ย
อืม
เกินครึ่งด้วยนะ
ครับ
อืม
แล้วเป็นป่าจากด้านข้างแค่
ครั้งสองครั้งเอง
3 ครั้ง
อืมอืมอืม
นี่มันก็แสดงเห็นว่าเขามีทักษะในการแบบแทงขึ้นไปข้างหน้าเยอะจริงๆตามที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ว่าเขาชอบผ่านบอลขึ้นหน้า
ใช่
อืมนะครับทุกภาพที่ Sky Sport ทำมาสอดคล้องกันหมดเลย
แล้วก็สอดคล้องกับที่ไปสัมภาษณ์ลังนิกมาเมื่อสักครู่นี้ว่ามันน่าจะมีมุมที่เข้ากับเจอร์เก้นคล็อปป์ได้
ครับบทบาทเนี่ยเป็นได้หลายอย่างเลยนะครับดูจากการสร้างสรรค์เกมเนี่ยเอาปรับลงมาเป็น playmaker เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกได้หรือจะเล่นเป็นปีกหรือจะยืนตรงกลางได้หมดเลย
ครับ ครับ
อืม
นี่คือความอเนกประสงค์นะครับของมินามิโนะ Sky Sport สรุปนะครับบอกว่านี่เป็นดีลที่ลิเวอร์พูลไม่ต้องคิดอะไรมากครับ 7.25 ล้านปอนด์คุณสามารถจ่ายแล้วเอามาลองใช้งานถ้าไม่ work ก็แค่ปล่อยออกไปในราคาใกล้เคียงกับของเดิม
อืม
เนี่ยวินนี่โอคอนเนอร์นักข่าวของ Sky Sport บอกเลยว่าจริงๆถ้าไม่มีค่าฉีกสัญญา ราคาของมินามิโนะมันควรจะอยู่ที่ประมาณ20ล้านปอนด์
อืม
แต่พอค่าฉีกสัญญาถูกขนาดเนี้ย เป็นใครใครก็เอา
อืม
แล้วอย่าลืมว่าโอเคเราอธิบายถึงเหตุผลเชิงฟุตบอลไปเยอะแล้วว่าเขาน่าจะเหมาะกับลิเวอร์พูลตัวจริงไม่ตัวจริงไม่ทราบแหละอาจจะเป็นตัว
ครับ
rotation ก็ได้แต่ในราคาเท่านี้เหมาะแต่อีกหนึ่งเรื่องที่มันไม่พูดไม่ได้คือในเรื่องของการตลาดด้วย
อืม อืม
โอ้โห
คุณเข้าใจไหมว่านี่คือนักเตะญี่ปุ่นน่ะแล้วมาอยู่กับทีมอย่างลิเวอร์พูล
เออ
ผมว่าเป็นการเสริมสร้างที่ดีทั้งสองฝ่ายนะ
และยิ่งอย่างที่เราเคยพูดในฮาล์ฟไทม์หรืออะไรไปบ้างว่าลิเวอร์พูลน่าจะไปเซ็นกับไนกี้
ครับ
อืม
เป็นสปอนเซอร์เสื้อ ชุดแข่งในฤดูกาลหน้าซึ่ง ตลาดหลักที่ลิเวอร์พูลจะไปตีในปีหน้านั่นคือเอเชีย
อืม ครับ
อืม
เขาตั้งเป้าไว้อยู่แล้วและการถ้าได้มินามิโนะมาก็ชัดเจนเลยว่าเขาก็จะไปลงตรงนั้นด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกัน
อื
อือฮึ
นอกจากเรื่องของฝีเท้าแล้ว
ม
คงจะต้องเอายอดขายเสื้อหรืออาจจะไปทำธุรกิจอะไรกับประเทศญี่ปุ่นในอนาคตหรือเปล่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องรอสิ่งที่ตามมาในภายหลัง
อืม อืมครับโหแฟนบอลญี่ปุ่นน่าจะรู้สึกตื่นเต้นกันมากเลยนะโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
คนแรกด้วยของลิเวอร์พูลที่เป็นญี่ปุ่น
ใช่โดยเฉพาะแฟนบอลญี่ปุ่นที่เชียร์ลิเวอร์พูลมันจะยิ่งแบบทวีความตื่นเต้นขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
เออ เออ
อารมณ์เหมือนกับแฟนเกาหลีที่เห็นซอนฮึงมินย้ายไปอยู่สเปอร์แบบเนี้ย
เลยอ่ะ เออ ถูกต้อง
เหมือนอย่างเราไปทัวร์สนามสเปอร์เราเห็นคนเกาหลีไปสนามสเปอร์
อืม
เยอะนะเยอะนะ
ใช่ผมว่าก็จะต่อไปนี้อาจจะได้เห็น
คนญี่ปุ่น
คนญี่ปุ่นมาแอนฟิลด์มากขึ้นมาถ่าย
ที่แอนฟิลด์
อืม
รูปกับเสื้อของทาคุมิมินามิโนะ
อืม
มันเหมือนเป็นแลนด์มาร์กอีกอย่างเหมือนกัน
เผลอๆขายเสื้ออย่างเดียวอะคืนทุนและ 7.25 ล้านปอนด์เนี่ย
อืม โอ้โห
เออ
นะดูแบบสบายๆเลยนะครับเราเชื่อว่าฐานแฟนบอลที่ญี่ปุ่นมันไม่ใช่กลุ่มเล็กๆอ่ะนะมันเป็นกลุ่มใหญ่แล้วญี่ปุ่นเวลาเขาคลั่งไคล้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยโอ้โหเขาจริงจังเขาเต็มที่นะครับนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งดีลที่พลิกโฉมนะหน้าประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลทำให้ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีนักเตะเอเชียที่ไม่ใช่แค่ในญี่ปุ่นอ่ะ
ครับ เขาจริงจังนะ ใช่
ไหลเข้าสู่สโมสรอีกเรื่อยๆก็เป็นไปได้
แต่อย่างที่เราพูดกันมามันมีแต่ดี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 
อืม
ข้อเสียผมว่าก็ติไปเรื่องหนึ่งแล้วกันมันจะว่าข้อเสียหรือไม่ก็ผมขอพูดแบบว่า ผมว่าต้องรอดูด้วยนะ
อืม
บางทีบางคนอาจจะไปคาดหวังว่าเฮ้ยเขาเล่นกับลิเวอร์พูลดีจังเลยในแชมเปี้ยนลีกแต่จริงๆการปรับตัวในพรีเมียร์ลีกหลายๆคนมา
เออ โอ้ย ไม่ง่าย
ไม่ง่ายนะ
พูดง่ายๆของโค้ชแอคเนี่ยคือในแง่ของทฤษฎีเราเห็นแนวโน้มว่ามันจะดีแต่
อ่า
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดต้องรอเขามาเล่นจริงๆ
ใช่
ถูกต้องนะครับต้องรอการภาคปฏิบัตินะตอนนี้ภาคทฤษฎีสอบผ่านแล้วนะ
ใช่
ผ่าน
ทุกอย่างเป็นไปตามสเปคของเจอร์เก้นคล็อปหมดอยู่ที่ว่าภาคปฏิบัติคุณจะทำได้หรือเปล่า
อืม ถูกต้องครับ
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเวลาก็จะเป็นบทพิสูจน์ตรงจุดนี้
ครับ
นะครับอ่ะโอเคก็ดูแล้วไม่น่าจะพลาดนะสำหรับดีลนี้นะครับโอ้โหบินมา
ไม่พลาดผมว่าชัวร์แล้วล่ะ
ตรวจร่างกายแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับก็ฝากติดตามไว้นะนี่เป็นทั้งหมดนะครับของ
ครับ
Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้ก็ฝากรับชม2ช่องทางนะ Facebook กดไลค์กดแชร์แล้วก็ YouTube ครับกด Subscribe กับ Channel ของ Siamsport ด้วยนะวันนี้ก็หมดหน้าที่ของเรา3คนแล้วนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามขอตัวลาไปก่อนครับกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ